เอาละครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันที่เกม Dragon Hatch ในค่าย PG กันอีกแล้วนะครับมา ก็ฝากเพื่อนนะครับกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็รับชมนะครับเพื่อความบันเทิงด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวรอมาโหลดสักครู่นะครับ อันดับแรกนะครับผมว่าผมก็จะไปเติมเน็ตก่อนนะครับผม <laughs> เน็ตมันช้าเหลือเกิน รอมาโหลดสักครู่นะครับเพื่อนๆ โอเควันนี้มีทุนมา 13,000 นะครับเดี๋ยวขอเบ็ดละ100เลยแล้วกัน ก็ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็กดไลค์นะครับชอบก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเกมใหม่ๆนะครับอ้าวเรียบร้อยมังกรน้อยตื่น เบ็ด100นะครับกดไป1ที ยังมองเห็นตัวจ่ายอยู่ โอเค แม่มังกรของเราจะตื่นหรือเปล่านะครับงานนี้ โอ้โห เหมือนจะ ไม่ตื่นนะครับแม่ ปรับเบ็ดหน่อยแล้วกันนะครับ ยังไหลอยู่นี่ครับ ก็ตอนนี้เล่นช่วง5 โมงนะครับจะ5 โมงละ นะครับ เล่นตามตารางโบนัสนะครับ แม่มัน อีกแค่ 3% มังกรไม่ตื่นให้นะครับโอ้โห โอเคอีกสักรอบหนึ่ง มองเห็นตัวจ่ายอยู่มังกรเขียว เกือบเต็มแผง ต้องตื่นแล้วแหละ โอ้โห แม่มังกรของเราไม่ตื่นอีกแล้วนะครับมันเป็นอะไรครับเนี่ยแค่นิดเดียวมันจะตื่นให้เราไม่ได้เหรอ โอเคนะครับก็ได้กำไรอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวพอละนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม